พอได้ซ้อมดนตรี
ส่วนหนึ่งเป็นสองห้องเป็นห้องนักดนตรีฝั่งหนึ่งเป็นห้องไฟจอติ
แม่นครับห้องเอาไว้ประชุมงานกัน
ก็ได้
อยู่หุ่น
แต่ว่าโครงการเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดซ้ำนี่ฝากเพิ่นอีก ซ้ำกัน เฮ็ดหลังหนึ่ง
เพราะว่ามันมันมอละเดี๋ยวมันจะบ่มีหม้องคุยงานกันเดี๋ยวฟ้าวเฮ็ดเลยคุยงานประชุมงาน ห้อง
ใช่เนาะ
ครับ พอได้รีโฮม อ่า กันเลยเนาะผู้กอง
กัน กันพอได้นี่ซะก่อนพอได้ฝนบ่สาดบ่หยังเขาเจ้า แม่น เพราะฝนบ่สาดช่วงนี้ล่ะ
เฮ็ดหน้าต่างนำ ล็อกเป้า
อันนี้แหละ